เชิญข้างหลังที่อ่าเชิญเชิญเลยครับเชิญที่ว่างได้เลยครับ
ครับเพื่อความ ชัดเจนในการพูดผมขออนุญาตถอดหน้ากากนะครับ ก็เรียน ท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่ท่านกรุณาสละเวลามาพบปะเพื่อให้ข้อมูลนะครับให้ข้อเสนอแนะ ในการเตรียมการในเรื่องมาตรการผ่อนคลายที่มีจะที่มีในระยะต่อไป นะครับ ผมพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์นะครับรองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะประธานคณะทำงานมาตรการผ่อนคลายนะครับซึ่งจะรวบรวมแล้วก็พิจารณามาตรการผ่อนคลายในแต่ละกิจการเพื่อนำเสนอสบคใหญ่นะครับในการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ผม ขอเรียนว่านะครับในห่วงเวลาที่ผ่านมานะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้นโยบายกับคณะทำงานผ่อนคลายว่าขอให้คำนึงถึงความเดือดร้อนนะครับขอของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน นะครับ และที่ท่านห่วงใยก็คือ ในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มาตรการเยียวยานะครับเราได้เยียวยามาสามเดือนนะครับเมษาพฤษภามิถุนาเพราะฉะนั้นในห่วงกรกฎาเนี่ยจะเป็นห่วงที่จะพยายามผ่อนคลายให้ทุกสาขาอาชีพนะครับได้ ประกอบอาชีพของตนนะครับได้นะครับตามความเหมาะสมทั้งนี้จะต้องคำนึงถึงการ ปลอดภัยนะครับจากการแพร่ระบาด ของโควิดนะครับในรอบที่สองเพราะถ้าหากมีการระบาดในรอบที่สองแล้วเนี่ย มันคง ยากในการแก้ไขนะครับจะไม่เหมือนครั้งแรกนะครับครั้งที่สองนี้จะยากกว่าครั้งแรกนะครับตรงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ห่วงใยคือห่วงใยทั้งในเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็ห่วงใยว่าถ้าเกิดการแพร่ระบาดในรอบสองแล้วเนี่ยเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ซึ่งขออนุญาตเรียนว่าในห่วงเวลาที่ผ่านมาหลักการของทำงานผ่อนคลายเนี่ย เรามีหลักอยู่สองข้อใหญ่ๆนะครับข้อที่หนึ่งก็คือเราชั่งน้ำหนักนะครับแต่ละกิจการเนี่ย จากความจำเป็นนะครับความเสี่ยง แล้วก็ผลกระทบเศรษฐกิจและสังคม นะครับคือเรามองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับอะไรมีความจำเป็นมากความเสี่ยงมากหรือว่า ผลกระทบมากน้อยอะไรต่างๆนะครับเราเปรียบเทียบกันนะครับในส่วนที่สองก็คือเป็นการเตรียมทยอยความพร้อมนะครับของส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นการเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมของประชาชนผู้ใช้บริการนะครับแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมของ หน่วยงานภาครัฐเองที่กำกับกิจการนั้นๆนะครับเนี่ยคือสองส่วนใหญ่ๆนะครับที่คณะทำงานผ่อนคลายได้ พิจารณาเป็นหลัก นะครับสำหรับ ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าความสำเร็จในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่านย้ำอยู่เสมอว่า ความสำเร็จในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ เราโชคดีนะครับที่ประเทศไทยนะครับคนไทย ทุกส่วนใหญ่นะครับเกือบทั้งสิ้นนะครับให้ความร่วมมือกับกระบวนการในแก้ในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับ และในส่วนของคณะทำงานผ่อนคลายเนี่ยผมเรียนทุกท่านได้เลยนะครับว่า ในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยความสำเร็จอย่างหนึ่งในการ ผ่อนคลายนะครับมาตรการต่างๆเนี่ย เราได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการจริงๆแล้วสบคเนี่ยไม่สามารถที่จะ เมื่อผ่อนคลายไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะไปกำกับดูแลได้ในทุกเรื่องนะครับจริงๆแล้วปรากฏว่าสถานประกอบการเองนั่นแหละครับที่เป็นคนช่วยนะครับในการที่ทำให้มาตรการผ่อนคลายเนี่ยสำเร็จผล นะครับผมยกตัวอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าที่ท่านเห็นนะนะครับเมื่อก่อนโควิดเนี่ยท่านเห็นห้างสรรพสินค้าแบบหนึ่งแต่หลังจากมีโควิดแล้วหลังจากเราผ่อนคลายแล้วท่านเห็นห้างสรรพสินค้าอีกรูปแบบหนึ่งอันนั้นคือผู้ประกอบการเป็นคนที่ทำทั้งสิ้นนะครับทำตามมาตรการผ่อนคลายที่สบคกำหนดเพราะฉะนั้นความสำเร็จนะครับของมาตรการผ่อนคลายเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ เราได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องผู้ประกอบการทั้งสิ้นนะครับอันนี้อันนี้ผมก็ขอเรียนไปเบื้องต้นนะครับสุดท้ายนะครับในวันนี้ คงเป็นการรับทราบนะครับเป็นการมาเชิญทุกท่านมาเพื่อรับทราบข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะว่า ในการที่จะผ่อนคลาย ให้กับสถานประกอบการนะครับสถานบันเทิงนะครับสถานบริการ นะครับแล้วท่านมีความคิดเห็นอย่างไรมีข้อเสนอแนะอย่างไรนะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยได้อยู่ในบรรยากาศของการ ป้องกันโควิดแล้วก็อยู่ในบรรยากาศของการผ่อนคลายมาตามลำดับตั้งแต่กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่ซึ่งต่อไปจะเป็นกลุ่มที่ห้าเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยเข้าใจนะครับแล้วก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับภาครัฐให้ให้ความร่วมมือสบคในการที่จะ ดำเนินการตามมาตรการผ่อนคลายที่สบคจะกำหนดต่อไปแต่ผมเรียนได้เลยนะครับว่าในมาตรการผ่อนคลายในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสบคไม่ได้คิดเองทั้งสิ้นเลยนะครับสบคจะมีบรรยากาศอย่างนี้นะครับก็คือเชิญผู้ประกอบการมาแล้วผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็เสนอแนะว่าถ้าจะให้ปลอดภัยจากโควิดเนี่ยแต่ละกิจการเนี่ยควรทำอย่างไรแล้วเราก็มีการพูดคุยถก ถกแถลงในรายละเอียดเสร็จแล้วจึงได้ข้อยุตินะครับเป็นข้อสรุปนะครับแล้วออกเป็นข้อกำหนดไปนะครับเพราะฉะนั้นในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับข้อกำหนดทั้งสิ้นนะครับมาจากความเห็นร่วมกันของสบคกับผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ในกิจการของสถานบันเทิงสถานประกอบการต่างๆนะครับผับบาร์ที่จะมาให้ข้อเสนอเสนอแนะกับสบคในการที่จะกำหนดมาตรการต่อไปนะครับขอขอบคุณครับ
ไปไปไป
ครับหลังจากนี้ผมจะขออนุญาตตามที่ท่านประธานพูดนะครับ จะขอให้ท่านได้ให้ข้อเสนอแนะให้ข้อคิดเห็นนะครับ หรือว่าการปฏิบัติต่างๆนะครับเรียนเชิญถ้าเกิดว่าผู้ใดจะพูดก่อนก็ขออนุญาตแนะนำตัวแล้วก็กิจการของท่านนิดนึงนะครับ เราจะได้พอทราบนะครับ เรียนเชิญได้เลยครับเรียนเชิญครับ ท่านทางทองหล่อมีอะไรก่อนไหมครับ หรือว่าทาง ข่าวสารขออนุญาตเรียนเชิญพี่เลยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานนะครับและท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ นายกผมสง่า เรืองวัฒนคุณสง่า เรืองวัฒนกุลนะครับนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสาร นะครับก็ ขอบพระคุณนะฮะที่เรียนเชิญพวกเรามาแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ มาให้ข้อมูล ว่าความลำบากของพวกเราเจอมาเนี่ยที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งในเรื่องของสถานบันเทิงต่างๆนะครับแล้วก็ธุรกิจนะครับ ผมผมมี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 ให้ให้สัมภาษณ์หลายรอบแล้วนะครับก็จริงๆผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยผมเชื่อว่าให้ความร่วมมือกับภาครัฐเป็นอย่างดีนะครับพวกเราไม่ต้องการให้มันมีการแพร่ระบาดต่อเนื่องเนื่องจากพวกเราอยากกลับมาทำธุรกิจ นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลหนึ่งว่าเราทำไมให้ความร่วมมือแล้วก็เข้มงวดกับเรื่องนี้นะครับ หลังจากที่มีการผ่อนผ่อนคลายเฟสสี่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราพวกเราก่อนก่อนเฟสสี่นี่สิ่งเราสิ่งหนึ่งที่พวกเราอยากจะอยากจะเสนอก็คือว่าช่วงนั้นมันไม่มีการให้อนุญาตให้ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแต่ว่ามันมีเคอร์ฟิวที่ครอบหัวเราอยู่ซึ่งจริงๆมันมันมันควรที่จะผ่อนปลนตั้งแต่ตอนนั้นละเพราะทุกคนดื่มไม่เกินสี่ทุ่มก็กลับบ้านได้ นะครับซึ่งตอนนั้นไม่ไม่ไม่ใครไม่มีใครมามามาเรียกให้ผมมาเสนอนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคอร์ฟิวมันครอบหัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนไม่สามารถดื่มดึกได้ก็ต้องกลับบ้าน นะครับเอ่อเรื่องของ ธุรกิจบันเทิงเนี่ยมันจริงๆมันซอยย่อยเป็นหลายๆหลายๆแบบนะครับไม่ใช่แค่เอ่อเป็นผับบาร์นะฮะมันมีมันมีบางบางสิ่งที่เอ่อเป็นตลาดคนไทยเองบางคนบางบางธุรกิจเป็นตลาดนักท่องเที่ยวบวกคนไทยข้าวสารคือนักท่องเที่ยวและคนไทย นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะให้แยกแยะว่าบางธุรกิจเนี่ยเป็นอย่าง พวกพวกคลับเนี่ยมันคือธุรกิจที่ต่างคนต่างไม่รู้จักมารวมตัวกัน แล้วก็ยืนใกล้เคียงกัน นะครับอันนี้ผมยังยังยังถือว่ามีความสุ่มเสี่ยง นะครับมันมีธุรกิจบางประเภทเรื่องร้านอาหารเรื่องผับที่แต่ละคนมารู้รู้จักกันอยู่แล้วมานั่งทานข้าว มานั่งดื่มแล้วก็มานั่งฟังเพลง นะฮะอันนี้เป็นธุรกิจที่ผมคิดว่ามันน่าจะผ่อนปลนได้เพราะคนที่มาก็คือคนที่รู้จักกันนั่งโต๊ะกัน ร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะมีการจัด distancing เรื่องของเรื่องของโต๊ะอยู่แล้วนะครับเรื่องของ basic ของ requirement ของสาธารณสุขผมเชื่อว่าทุกคนดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดอุณหภูมิเจลนะครับหรือการเรื่องของความสะอาด นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยพยายามให้ความร่วมมือ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีบางธุรกิจที่บอกว่าเป็นสถานบันเทิงที่สามารถจะผ่อนคลายได้แล้ว นะครับซึ่งผมเชื่อว่า จาก ข้อมูลที่ข้อมูลของ ที่ทางศบคให้มาก็คือมันไม่มีการติดเชื้ออยู่ประมาณยี่สิบแปดวันแล้วนะซึ่งผมเชื่อว่ามันก็ต้องต้องขอบขอบพระคุณนะฮะในในในตรงนี้ที่ที่ได้ได้ได้ดำเนินการได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพนะครับพวกเราทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็เราก็เชื่อมั่นในในจุดนี้นะครับแต่ทุกทุกทุกวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่า สิ่งที่ผู้ประกอบการต้องการคือนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะต้องดีเลย์ออกไป นะครับเราจะต้องทำอะไรบ้างภาครัฐจะช่วยเหลืออะไรบ้าง นะครับ ประกันสังคมเนี่ยช่วยเราถึงสามแค่สามเดือน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเนี่ยถ้ายังไม่เปิดผ่อนคลายให้กับผู้ประกอบการเนี่ย ภาครัฐจะช่วยเหลืออะไรนะครับเราอยากเห็นเป็นรูปธรรม นะครับจะช่วยเหลือพนักงานนักร้องพนักผู้ประกอบการเรื่องภาษีหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับคือถ้ายังจะต้อง ไม่ปลดล็อกเราอยากฟังว่าภาครัฐช่วยเหลืออะไรแต่ถ้าเป็นไปได้เราอยากจะให้มีการผ่อนคลายธุรกิจกลางคืนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาอย่างที่ผมเรียนก็คือทุกคนลำบากต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับนักนักดนตรีเนี่ยไม่มีรายได้ประจำนะครับเพราะเขาเขาเขาเล่นไปตามสถานที่ต่างๆนะครับไม่ใช่พนักงานประจำเพราะฉะนั้นเขาไม่เขาไม่มีสิทธิ์นะครับเขาก็ได้สิทธิ์ประมาณ ห้าพัน บาทตามตามนโยบายของภาครัฐหลังจากนั้นเนี่ย ห้าพัน บาทจริงพอเลี้ยงดูเขาไหมไม่พอเลี้ยงดูครอบครัวเขาหรอกฮะแค่ค่าเช่าก็ไม่พอแล้วฮะต่อเดือน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอ่อมันลำบากไปทุกภาคส่วนต้องบอกอย่างนี้นะครับก็วันนี้ก็อยากจะมาเอ่อ เสนอว่าสิ่งที่แล้วก็มารับฟังนะครับว่าทางภาคภาครัฐเนี่ยถ้าจะผ่อนคลายจะผ่อนคลายแบบไหนแล้วถ้าไม่ผ่อนคลายจะช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างไรนะครับอันนี้ขอผมขอพูดเบื้องต้นก่อนขอบพระคุณครับ
ขออนุญาต ผมขออนุญาตท่านประธานครับผู้สื่อข่าวขออนุญาตขอบคุณมากเลยนะครับเรียนเชิญ แต่ผู้ที่จะทำการจดอะไรเงี้ยเชิญได้นะครับแต่ว่ากล้องขออนุญาต เพราะว่าทางผู้ประกอบการจะได้พูดคุยกันสะดวกนิดนึงนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ